คุณรู้หรือไม่ว่า เงินจะหลั่งไหลไปหาคนที่เข้าใจมันเท่านั้น และเงินจะไม่อยู่กับคนที่ใช้จ่ายมันอย่างสุรุ่ยสุร่าย ความลับแห่งความมั่งคั่ง จากการหาเงิน การเก็บออม และการทำให้เงินงอกเงย ที่แสนเรียบง่ายและใช้ได้จริง ถ้าคุณอยากรวย อยากมั่งคั่ง อยากมีอิสรภาพทางการเงิน เจ็ดวิธีเยียวยาถุงเงินที่ว่างเปล่านี้ช่วยคุณได้ วิธีที่หนึ่ง เริ่มทำให้ถุงเงินของท่านเพิ่มพูน เงินทั้งหมดที่หามาได้ ให้ใช้จ่ายไปแค่เก้าส่วน อีกหนึ่งส่วนของเงินที่หามาได้ต้องเก็บออมไว้ คุณต้องบอกกับตัวเองว่าส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่หามาได้เป็นของคุณที่จะต้องเก็บรักษาเอาไว้ จงพูดแบบนี้กับตัวเองทุกเช้า เที่ยงและเย็น พูดบ่อยๆเพื่อจะได้จดจำเอาไว้เสมอว่า ต้องเก็บออมเงินไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของเงินที่หามาได้ หากคุณทำได้อย่างนี้ เงินของคุณจะพอกพูนขึ้นและเต็มแน่นกระเป๋าได้ในที่สุด วิธีที่สอง จงควบคุมการใช้จ่ายของท่าน สิ่งที่คุณเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็น จะเพิ่มขึ้นจนเท่ากับรายได้ของคุณเสมอ ดังนั้น จงอย่าสับสนระหว่างค่าใช้จ่ายที่จำเป็นกับความปรารถนาของคุณ มนุษย์ทุกคนมีความปรารถนามากเกินกว่าที่จะตอบสนองมันได้ เพราะฉะนั้น จงศึกษาการใช้ชีวิตของคุณให้ละเอียด แล้วคุณจะพบว่าค่าใช้จ่ายที่สามารถลดให้น้อยลงและตัดทิ้งไปได้มีอยู่เสมอ จงจดบันทึกค่าใช้จ่ายของคุณ จงปกป้องถุงเงินของคุณ โดยการจัดสรรงบประมาณค่าใช้จ่ายให้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็น จ่ายเพื่อความสุขของคุณ และเพื่อตอบสนองความปรารถนาอันควรค่า คุณสามารถจ่ายทุกอย่างได้แต่ต้องไม่เกินเก้าในสิบส่วนของเงินที่คุณหามาได้ วิธีที่สาม จงทำให้ทองคำของท่านทวีคูณขึ้น เมื่อฝึกเก็บออมเงินจนเพิ่มพูนได้แล้ว เมื่อรู้จักปกป้องเงินด้วยการควบคุมค่าใช้จ่ายได้แล้ว จากนี้คุณต้องให้เงินทำงาน เพื่อให้เงินมันเพิ่มพูนขึ้น จงศึกษาวิธีการลงทุนให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ จากนั้นก็ใช้เงินต่อเงิน เงินที่ได้จากการลงทุนถือเป็นลูกของเงิน เมื่อคุณนำมันไปลงทุนต่อ มันก็จะเป็นหลานของเงิน จงให้เงินทำงานให้คุณเพื่อให้มันออกลูกออกหลาน ซึ่งจะนำรายได้มาให้คุณเป็นกระแสความมั่งคั่งอย่างไม่ขาดสาย วิธีที่สี่ ปกป้องทรัพย์สมบัติของท่านจากการสูญเสีย หลักการสำคัญประการแรกในการลงทุนก็คือ ความมั่นคงปลอดภัยของเงินทุน ก่อนจะยอมลงทุนต้องศึกษาอย่างรอบคอบ อย่าหลงผิดไปกับความฝันลมๆแล้งๆ และความมั่งคั่งที่จะได้มาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่คุณจะวางใจเอาเงินไปลงทุนด้านใดก็ตาม จงศึกษาอันตรายต่างๆ ที่อาจมีอยู่เต็มไปหมดในการลงทุนนั้นๆ จงอย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไป ควรขอคำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์ในการนำเงินไปสร้างผลกำไรจะดีกว่า จงปกป้องเงินของคุณด้วยการลงทุนในกิจการที่ปลอดภัย ที่คุณสามารถเรียกเงินทุนคืนได้ทุกเมื่อ และยังเรียกเก็บผลกำไรที่ยุติธรรมได้อีกด้วย วิธีที่ห้า จงทำให้เคหสถานของท่านเป็นการลงทุนที่มีผลกำไร ไม่มีครอบครัวใด จะมีความสุขกับชีวิตได้เต็มที่ถ้าพวกเขาไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง วิธีเยียวยาถุงเงินที่ว่างเปล่าข้อที่ห้าคือ จงเป็นเจ้าของบ้านของตัวเอง การมีบ้านเป็นของตัวเองช่วยสร้างความมั่นใจ และทำให้มีมานะในการทำงานมากขึ้น การจ่ายเงินค่าเช่าบ้าน ไม่ทำให้มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่การจ่ายเงินผ่อนบ้าน เมื่อผ่อนหมดก็จะมีบ้านเป็นของตัวเอง วิธีที่หก จงประกันรายได้สำหรับอนาคต มีหนทางมากมายที่คนเราสามารถเตรียมการอย่างปลอดภัยให้แก่อนาคตของตัวเอง เช่น การทำประกันชีวิต ประกันรายได้ ที่จ่ายเงินไว้แล้วได้ผลตอบแทนภายหลัง การซื้อบ้านหรือซื้อที่ดิน ที่มีราคาเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ก็สามารถเป็นหลักประกันในอนาคตได้ วิธีที่เจ็ด จงเพิ่มพูนความสามารถในการหาเงิน สิ่งที่มาก่อนความสำเร็จคือความปรารถนาที่ชัดเจน ความปรารถนาที่ชัดเจน จะทำให้ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง จะทำให้มีความสามารถและชำนาญมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณหาเงินและสะสมทรัพย์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นจงสร้างพลังอำนาจของตัวเอง จงศึกษาให้เป็นผู้รู้มากขึ้น และจงฝึกความชำนาญให้มากขึ้น เงินตราคือเครื่องมือที่ใช้วัดความสำเร็จของทางโลก เงินตราคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถหาความสุขจากสิ่งที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ เงินตรามีเหลือเฟือสำหรับผู้ที่เข้าใจในกฎง่ายๆของการหาเงิน การสร้างความมั่งคั่ง เป็นภาระที่ไม่หนักหนาสำหรับผู้ที่รู้จักคิด กฎห้าข้อของทองคำจะมอบรางวัลอันยิ่งใหญ่ให้กับคุณ หากคุณจดจำกฎแต่ละข้อนี้ให้ขึ้นใจ และทำตามอย่างเคร่งครัดได้ หนึ่ง ทองคำย่อมหลั่งไหลมาเรื่อยๆ สู่ทุกคนที่เก็บออมไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของรายได้ทั้งหมด เพื่อสร้างหลักฐานสำหรับอนาคตของตนเองและครอบครัว ใครก็ตามที่เก็บออมหนึ่งในสิบของรายได้ทั้งหมดไว้เป็นประจำ และนำเงินไปลงทุนอย่างชาญฉลาด ย่อมสามารถสร้างทรัพย์สินมีค่าที่จะนำมาซึ่งรายได้ในอนาคต ยิ่งคุณสะสมทองคำไว้มากเท่าไหร่ มันก็พร้อมจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้นเท่านั้น สอง ทองคำย่อมเต็มใจทำงานอย่างขยันขันแข็ง ให้กับเจ้าของผู้ชาญฉลาดที่รู้จักนำมันไปใช้ให้เกิดดอกผลทวีคูณขึ้น ทองคำคือคนงานที่เต็มใจทำงาน มันกระหายที่จะทวีคูณขึ้นเมื่อมีโอกาส สำหรับทุกคนที่เก็บสะสมทองคำไว้ โอกาสมันจะวิ่งเข้ามาหา เพื่อให้นำทองคำไปใช้ให้เกิดผลกำไรมากที่สุด เมื่อเวลาล่วงเลยไป มันจะทวีคูณมากขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ สาม ทองคำย่อมภักดีเหนียวแน่นกับเจ้าของผู้รอบรู้ ที่นำมันไปลงทุนภายใต้คำแนะนำของคนที่ฉลาดในการจัดการ ทองคำจะภักดีต่อเจ้าของที่รอบคอบ และบินหนีจากเจ้าของที่เลินเล่อ ผู้แสวงหาคำแนะนำจากคนที่ฉลาดในการจัดการ เพียงไม่นานก็สามารถเรียนรู้ที่จะไม่เอาทรัพย์สินของตนไปเสี่ยง แต่จะสงวนมันไว้อย่างปลอดภัย และมีความสุขกับจำนวนทรัพย์ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สี่ ทองคำย่อมหลุดลอยจากมือของคนที่นำมันไปลงทุนธุรกิจหรือจุดประสงค์ที่เขาไม่คุ้นเคย หรือผู้ที่เชี่ยวชาญในการเก็บรักษาทองคำไม่เห็นด้วย สำหรับคนที่มีทองคำแต่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องการจัดการ มักมองว่าอะไรหลายๆอย่างน่าจะทำกำไรไปหมด บ่อยครั้งที่มันเต็มไปด้วยอันตรายจากการสูญเสีย ซึ่งเมื่อผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์แล้ว รู้ว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากที่จะทำกำไร แต่เจ้าของทองคำที่ขาดประสบการณ์ กลับเชื่อในวิจารณญาณของตัวเอง จึงนำทองคำไปลงทุนในธุรกิจที่ตนไม่คุ้นเคย ทำให้ต้องจ่ายค่าขาดประสบการณ์ด้วยทรัพย์สินที่เก็บออมไว้ ผู้ฉลาดที่แท้จริง คือคนที่ลงทุนภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเรื่องทองคำ ห้า ทองคำย่อมหลบหนีจากคนที่บังคับให้มันหารายได้แบบเป็นไปไม่ได้ หรือจากคนที่ทำตามคำแนะนำล่อใจของคนเจ้าเล่ห์เจ้าอุบาย หรือจากคนที่นำมันไปลงทุนด้วยความอ่อนประสบการณ์ และด้วยความปรารถนาอันเพ้อฝันของตนเอง ข้อเสนอเพ้อฝันที่น่าตื่นเต้นดุจนิทานผจญภัย มักวิ่งมาหาเจ้าของทองคำหน้าใหม่เสมอ มันทำราวกับมันเป็นเวทมนต์ที่จะช่วยให้ทรัพย์สินของอีกฝ่ายงอกเงยในทางที่ไม่น่าเป็นไปได้ ขอให้เชื่อฟังผู้รอบรู้ เพราะพวกเขารู้ดีถึงความเสี่ยงที่ซุ่มซ่อนอยู่เบื้องหลัง การกระทำที่ชาญฉลาดจะคงอยู่กับเราไปชั่วชีวิต เพื่อทำให้เราพอใจและช่วยเหลือเรา การกระทำที่ไม่ฉลาด เป็นสิ่งที่เราไม่อาจลืมเลือนได้ มันจะคอยติดตามไปทรมานเรา มันคือความทรงจำในสิ่งที่เราน่าจะทำเมื่อมีโอกาสดีๆมาถึงตัว แต่เราไม่ยอมฉวยมันเอาไว้ ชายคนหนึ่งเพิ่งแต่งงานและเพิ่งเริ่มทำมาหากิน ในหมู่บ้านของเขามีกลุ่มเพื่อนที่ชวนกันลงทุนซื้อที่ดินไว้ขาย จากราคาที่ดินที่ต้องซื้อ ต้องรวบรวมเงินลงทุนจาก สิบสอง คน โดยแต่ละคนต้องหาเงินและพร้อมจ่ายหนึ่งในสิบของรายได้ที่หามาได้ เพื่อเป็นเงินลงทุนจนกว่าที่ดินผืนนั้นจะพร้อมขาย พ่อของชายหนุ่มอยากให้เขาลงทุนกับเพื่อนกลุ่มนี้ และตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่จะลงทุนมาก แต่ทว่าก่อนวันที่จะต้องนำเงินไปลงทุน มีพ่อค้านำเสื้อคลุมใหม่เข้ามาขาย มันเป็นเสื้อคลุมหนานุ่มและงดงามมากจนเขาอยากได้ไว้ครอบครอง เขาคิดว่าถ้าเขาตกลงจ่ายหนึ่งในสิบของเงินที่หามาได้เพื่อลงทุน เขาก็จะอดได้เสื้อคลุมและความสุขอื่นๆที่ต้องการ เขาจึงตัดสินใจซื้อเสื้อคลุมให้ภรรยาและตัวเองแทนที่จะลงทุน เมื่อเวลาผ่านไป ที่ดินผืนนั้นสร้างผลกำไรได้มากกว่าที่ทุกคนคาดคิดไว้ ชายหนุ่มรู้สึกเสียใจมากที่ปล่อยให้โอกาสและโชคลาภหลุดลอยไป ความปรารถนาจะมีโชคเป็นเรื่องสากล คุณสามารถสร้างโชคลาภของตัวเองขึ้นมาได้ ด้วยการเริ่มต้นสร้างทรัพย์สิน การเก็บเงินหนึ่งในสิบของรายได้คือการเริ่มต้นสร้างฐานะครั้งแรก มันเป็นโชคลาภที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ที่จ่ายให้ตัวเองก่อน หากคุณยังผัดวันประกันพรุ่ง หากคุณยังประวิงเวลาไม่ยอมจ่ายให้ตัวเองก่อน โอกาสและโชคลาภของคุณก็จะหลุดลอยไป การจ่ายให้ตัวเองก่อน คือการสร้างโอกาสให้โชคลาภเข้ามาหา การจ่ายให้ตัวเองก่อนคือจุดเริ่มต้น หากตอนนี้คุณไม่สามารถจ่ายให้ตัวเองก่อนได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถเริ่มต้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง บาท ห้า บาท หรือ สิบ บาทก็ได้ แค่ขอให้คุณทำทุกวัน การจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนทุกวัน คือจุดเริ่มต้นการสร้างนิสัยการออม ฝึกนิสัยการออมของคุณด้วยการจ่ายให้ตัวเองก่อน จ่ายเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้จ่ายทุกวัน แล้วคุณจะสร้างนิสัยการออมให้ตัวเองได้ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ เศรษฐีชี้ทางรวย ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ